สวัสดีครับกลับมาพบกับช่างโอม Pre Construction นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของงาน Layout นะครับวันนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จากคลาสเรียนนะครับเรียนตัวต่อตัวนะครับในการเขียนแบบขออนุญาตก่อสร้างนะครับแล้วก็เรียนรู้เรื่อง Layout กับ SketchUp นะครับ ก็เอาโมเดลตัวอย่างมาให้ดูนะครับเป็นคำถามจากผู้เรียนนะครับที่เรียนด้วยกันนี่แหละนะครับว่าเจอปัญหาอย่างหนึ่งนะครับขึ้นมาก็คือการ snap ภาพตัด นะครับ ในส่วนของ Layout นะครับ เวลาเราทำภาพตัดออกมานะครับ ทุกท่านจะเจอปัญหาเดียวกัน คือการ snap นะครับ การ snap ในส่วนของภาพตัดเนี่ย มัน ไม่โดนบ้างนะครับ ไม่โดนในที่นี้ก็คือมันไม่โดนจุดที่เราต้องการนะครับอย่างในกรณีแบบนี้นะครับ ผมต้องการ snap ใน center เสาที่เป็น ขอบเสาด้านนอกนะครับแต่ถ้ามา snap ตัวนี้มัน snap ได้นะครับ แต่ในกรณีที่คุณต้องการ snap แบบนี้นะครับ โอเค คุณสามารถใช้ วิธีการ ลาก cursor นะครับ ไป snap บางจุดก่อน แล้วค่อยลากขึ้นมา ซึ่งมันจะสร้างเส้น dimension เอ้ยมันจะสร้าง ตัว guideline ขึ้นมานะครับ แล้วคุณก็จะสามารถไปแบบนี้ได้ แต่ นะครับ มันก็ ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่าถ้าคุณอยากทำให้มัน snap ได้เพื่อที่จะ ทำให้งานมันราบรื่นนะครับ มันจะมีวิธีการยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวดูวิธีการแก้ปัญหา แล้วก็มาดูสรุปปัญหา นะครับ อ่าโอเคครับ ก็เดี๋ยวกลับไปดูที่โมเดลตัวอย่างนะครับ โมเดลที่ใช้สอนเป็น อาคารง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เปิดในส่วนของ section plan ขึ้นมานะครับ ผม active ตัวนี้ไว้อยู่นะครับ ก็คือในแปลนชั้นหนึ่ง นะครับ ทีนี้ทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีในส่วนของ extension ที่ชื่อว่า auto invisible อันนี้ผมเปิดไว้แล้วนะครับ มันจะมาช่วยในการ hide นะครับ ปิด layer เวลาเราสร้างขึ้นมาใหม่ <coughs> ทีนี้นะครับ กดที่ ตัวแผนนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง create group from slice นะครับ กดคลิกปั๊บ มันก็จะสร้าง slice ขึ้นมา ก็คือมันจะเป็นการลอกลายนะครับ ถ้าผมกดปิดในส่วนของการ cut นะครับ เราก็จะเห็นลายตัวนี้ขึ้นมา แบบนี้นะครับนะผมสามารถคลิกเลือกได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะสร้าง slice ขึ้นมานะครับ เป็นแท็กใหม่ นะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้นะครับไปไว้ใน slice นะครับ ผมกลับมาดูแปลนชั้นหนึ่งนะครับ จะเห็นว่า slice ผมปิดไปนะครับ ผมก็จะเปิดปุ๊บนะครับ เปิดแล้วก็อัปเดตนะครับ และทำการ เซฟนะครับ เพื่อที่จะไปแก้ปัญหาในส่วนของ Layout นะครับ ในส่วนนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มาอัปเดตโมเดล อีกรอบหนึ่ง เมื่ออัปเดตโมเดลเสร็จนะครับ ให้มาเช็คก่อนนะครับ เช็คในส่วนไหนนะครับ เช็คในส่วนของ SketchUp Model นะครับ ในส่วนของคำสั่ง tag อย่างผมเอาไปซ่อนไว้ในงานโครงสร้างนี้ Slick ผมเปิดไว้แล้วนะครับ เมื่อเปิดแล้วนะครับ ก็ทำการกดตัว D นะครับ Dimension จะเห็นว่ามันสามารถ snap center ของเสาได้นะครับ นี่คือวิธีแก้ปัญหานะครับ เช่นกันมันอาจจะมีวิธีอื่นนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ คุณสามารถจี้จากตรงนี้ จี้จากนี้แล้วคุณก็ลากมานะครับ มันก็จะ snap ได้เหมือนกัน แต่อันนี้ผมเปิด slick ไปแล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนของ Auto Invisible นะครับ มีประโยชน์ยังไง ในกรณีที่คุณสร้างนะครับ layer ขึ้นมาใหม่ ดูนะครับ ผมปิดนะครับ ผมกดบวกมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง Copy นะครับไอ้เส้นเดิมนี่แหละนะครับ ลงมา ผมเอาไปไว้ในแท็กหนึ่ง แบบนี้นะครับ หลังจากนั้น เราก็จะเห็นความบรรลัยของงานนะครับ ก็คือ ผมเปิดไปหน้าอื่น เนี่ย นี่คือความบรรลัยของงานนะครับ บรรลัยยังไงนะครับ ก็คือเราต้องมานั่งปิดแบบนี้ไป เราก็ต้องอัปเดตด้วยนะครับ เราค่อยเซฟนะครับ อย่างอันนี้ผมไม่ได้อัปเดต อ่ะผมปิดปั๊บผมก็ต้องกดคลิกขวาอัปเดตแบบนี้ ซึ่งถ้าคุณมีหลายๆ scene สักสิบสี่สักยี่สิบ สามสิบ อะไรประมาณนี้ แต่ผมสร้างไว้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะไปทุก scene เลยนะครับ และนอกจากนี้มันยังไม่พอนะครับ คุณจะต้องไปเสียเวลาเปิดปิดใน layer อีก ใน Layout อีกนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เสียเวลานะครับ ดังนั้น extension นะครับ ใช้ก็ต้องใช้ก็จำเป็นนะครับ ตัวนี้ก็จำเป็นนะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมจะลบออกนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัว Invisible นะครับ คุณสามารถดาวน์โหลดได้อยู่ที่ Extension Warehouse เป็นของฟรีนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยสำหรับใครที่เขียนแบบ Layout ต้องมีประจำตัวไว้ในการเขียนงานนะครับ อ่า อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีแก้ปัญหานะครับก็จะมีวิธีหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะปิด slick ให้ดูนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็โคตรจะยุ่งยากนะครับ คือการสร้างเส้นขึ้นมานะครับ เพื่อมาหลอกมัน อันนี้ก็เป็นวิธีที่ต้องบอกว่ายากนะครับ ยากยังไง คือมันเป็นการเพิ่มขั้นตอนในการเขียนชิ้นงานนะครับ อ่า ผมก็จะกดปุ๊บ มันก็ดึงมา จะเห็นว่าตัวตัวเลขนะครับ มันไม่ auto scale ให้นะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็จะต้องทำการนะครับทำการลบเส้นในส่วนนี้ออกไป รวบเส้นในส่วนนี้ออกไป ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Dimension นะครับ แล้วก็ทำการขยับมันนิดนึงอะไรประมาณนี้ มันก็จะขึ้นตัวเลขแบบนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ยุ่งยาก ถ้าคุณมี span สัก สี่ห้า ช่วง คุณต้องทำอย่างนี้ตลอด ซึ่งมันไม่ make sense ในการทำงานเลยนะครับ มันเป็น mass ในการทำงานมากกว่า มันเป็น waste นะครับ มันเป็น waste ออกมาแบบเสียเวลานะอันนี้ก็ลองดูนะครับ มันมีหลายวิธี แต่ละวิธีก็ถูกทุกวิธี ไม่มีวิธีไหนผิด หรือวิธีไหนถูก แต่ในทางเลือกแต่ละวิธีมันจะ shortcut เส้นทางในการทำงานของคุณได้ ลองดูนะครับ ลองดู อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ สั้นๆ ง่ายๆ อย่าลืมแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ